สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะในวันพ่อค่ะ วันนี้ก็วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันพ่อของไทยเรานี่เอง วันนี้เซนเซค่ะก็เลยคิดหัวข้อเนอะว่า เอ้ย เราจะมาพูดอะไรถึงวันพ่อดี เพราะว่าวันพ่อของญี่ปุ่นกับไทยมันก็ต่างกันเนอะ เรามีวิธีการมีขนบธรรมเนียมอะไรต่างๆกัน ก็เลยคิดหัวข้อหนึ่งขึ้นมาได้ค่ะว่า เฮ้ย เรามาพูดถึงนิสัยของพ่อๆในอนิเมะกันดีกว่า เออ ในอนิเมะที่เราดูๆกันเนาะ มีพ่อหลายคนเลยที่น่าเอามาพูด เขามีนิสัยที่แบบว่าเป็นจุดเด่นของเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ โดยรูปประโยควันนี้นะคะ เราจะใช้รูปประโยคเป็นชื่อพ่อก่อนเนาะ เอาชื่อตัวละครตัวนั้นมา แล้วก็วะ แล้วก็บอกอาชีพเขาก่อนเนาะว่าเขาทำอาชีพอะไร des นะ แล้วก็ถัดมาค่ะ พอเราจะบอกว่าเขานิสัยเป็นคนยังไง adjective นะ หรือ อิ หรือว่าคำนามอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็มาใส่คำว่า ฮิโตะ des นะ แปลว่าเขาเป็นคนยังไง วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำพ่อสี่คนด้วยกันค่ะ อ่า จะเป็นใครบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คนแรกค่ะก็คือพ่อของชินจังนั่นเองค่ะ ชื่อจริงนะคะ โนฮาระ ฮิโรชิค่ะ โนฮาระ ฮิโรชิเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานบริษัทเนาะ คำว่าพนักงานบริษัทก็คือไคชาอินค่ะ เพราะฉะนั้นเราแต่งประโยคเลยค่ะ โนฮาระ ฮิโรชิซังวะ ไคชาอินเดส คุณพ่อคุณโนฮาระ ฮิโรชิเป็นพนักงานบริษัทนั่นเอง ส่วนนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะที่คิดออกเลยเนี่ย อย่างแรกคือใจดีเนาะ ชอบพาชินจังกับฮิมาวาริไปนู่นไปนี่บ่อยๆเลย คำว่าใจดีก็คือยาซาชิ นะ ยาซาชิ เราก็มาแต่งเลยเนาะ ยาซาชิ ฮิโตะเดส ยาซาชิ ฮิโตะเดส นะ เป็นคนใจดี ถ้าจะบอกว่ารักครอบครัวด้วย คำว่ารักครอบครัวเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นจะไม่ได้แบบว่าตรงตัวแบบภาษาไทยเนาะ รักกับครอบครัว แต่จะว่าเหมือนให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่า เขาก็จะใช้คำว่า 家族を大切にする家族を大切にする人です คุณโนฮาระนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว อีกอย่างหนึ่งค่ะที่คิดได้นะคะ นี่ไม่เชิงนิสัยค่ะ แต่ว่าเป็นพฤติกรรมของเขาละกันที่ชินจังชอบล้อนะคะ ก็คือเท้าเหม็นค่ะ <laughs> ถ้าดูบ่อยๆเนี่ยจะแบบว่าเห็นว่าชินจังแบบโอ้เป็นลมกับเท้าพ่อหลายรอบมากเลยเนาะ คำว่าเท้าเหม็นนะคะ ก็คืออาชิกะคุไซ อาชิกะคุไซนะคะ อาชิแปลว่าเท้า คุไซแปลว่าเหม็น เราก็มาแต่งเลยเนาะ อาชิกะคุไซฮิโตเดส ถัดมาค่ะ พ่อคนที่สองค่ะ เป็นพ่อที่หล่อมากนะคะ นั่นก็คือคุโด้ ยูซาคุนั่นเองนะคะ นะตระกูลคุโดหน้าตาดีทุกคน มาจากเรื่องเมตันเตโคนันนั่นเองนะคะ หรือว่า Detective โคนัน เป็นพ่อของคุโดชินิจิใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความหล่อกว่าชินิจิแน่นอนนะคะ อาชีพของเขาคือนักเขียนนิยายสืบสวน โอ้ คำนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ นั่นก็คือคำว่ามิสเทริซักกะ มิสเทรีซักกะนะคะ มิสเทรีก็คือ mystery ทับศัพท์ภาษาอังกฤษมา ส่วนซักกะคือนักเขียนนิยาย คุโด ยูซาคุซังวะ มิสเทรีซักกะเดส คุณคุโด้ ยูซาคุนะคะ เป็นนักเขียนนิยายสืบสวนค่ะ ส่วนนิสัยของเขานะคะก็มีหลายข้อมากเลยที่แบบมีแต่ความดีงามนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือความ smart ใช่ไหมคะ เขาก็ทับศัพท์เลยค่ะ スマートนะคะ スマートなひとです เก่งด้วยละกันค่ะ เก่งก็คือคำว่า โจสึนะนะคะ โจสึนะฮิโตเดส เป็นคนที่เก่ง คำความหมายเดียวกับคำว่าเก่งเนาะก็มีคำหนึ่งก็คือคำว่าอาตมะกะอีอาตมะแปลว่าศีรษะหรือว่าหัวเนาะ อีก็คือดี เป็นคนหัวดี ก็จะแต่งเป็นอาตมะกะอีฮิโตเดส แล้วก็ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นคนตัวสูงด้วยเนาะคำว่าตัวสูงก็คือเซกะทาไกเซกะทาไกเราก็มาแต่งเป็นเซกะทาไกฮิโตเดส เป็นคนที่ตัวสูง โอเคค่ะ ผ่านไปค่ะ เมื่อมีพ่อของคุโดชินิจิแล้วนะคะ เราก็ต้องมีคุณพ่อของโมริรันด้วยค่ะ นั่นก็คือโมริ โคโกโร่นั่นเอง อ่า โมริ โคโกโร่เนี่ยทำอาชีพอะไรเอ่ย เป็นนักสืบใช่ไหมคะ แม้ว่าความจริงแล้วเนี่ยก็เป็นนักสืบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เออ หลับอยู่ได้ หลับประจำเลย อ่ะ คำว่านักสืบก็คือทันเทนั่นเองเนาะ ก็มาแต่งประโยคเลยเนาะ โมริโคโกโร่ซังวะทันเตเดส ส่วนนิสัยเขาค่ะ ช่วยกันคิดซิมีอะไรบ้าง เซนเซคิดออกอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือขี้เมาค่ะ <laughs> เห็นแบบเมาตลอดเลยเนาะ คำว่าขี้เมาเนาะคือคำว่า ยบปะไรนะ ยบปะไรแปลว่าขี้เมา ยบปะไรโนะฮิโตเดส อีกคำหนึ่งก็คือเจ้าชู้ เจ้าชู้แบบว่าขี้หลีอ่ะ คำว่าขี้หลีเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าชาไดไม่ใช่ชากับไรเนาะ ไล่ชาไม่ใช่นะ ชาไดฮิโตเดส อีกคำหนึ่งค่ะที่คิดออกก็คือคำว่าขี้โมโหเนาะ เวลาโคนันทำอะไรไม่ถูกใจหรือหงุดหงิดอะไรก็จะว่าโวยวายขี้โมโห คำว่าขี้โมโหก็คือคำว่าโอโคริโปยโอโคริโปยโอโคริมัสมันแปลว่าโมโหเนาะ พอเติมซึเล็กแล้วก็โป้ยเข้าไปเนี่ยมันจะแบบว่าเหมือนใส่เป็นเหมือนอารมณ์ เป็นเหมือนนิสัยของเขาเข้าไปเนาะ โอโคริโปยก็เลยแปลว่าขี้โมโห โอโคริโปยฮิโตเดส เป็นคนขี้โมโหนั่นเอง ส่วนคนสุดท้ายค่ะ คนนี้หล่อที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือคุณลอยด์ ฟอร์จานะคะลอยด์ ฟอร์จาคุณลอยด์ ฟอเจอร์นั่นเองนะคะ มาจากเรื่อง Spy Family คุณพ่อของน้องอาเนีย เราชอบลูกเขาแล้วก็ชอบพ่อเขาด้วยนะคะ คุณลอยด์ ฟอเจอร์เนี่ยทำอาชีพอะไรคะ เป็น spy เนาะ อันนี้ทับศัพท์ไปเลยค่ะ ก็เป็น spy นะคะ spy ลอยด์ ฟอร์จาซังวะ スパイです เขานิสัยยังไงบ้างคะ อย่างแรกอะนิสัยคือหล่อค่ะ นิสัยหล่อเนาะ คำว่าหล่อก็คือคักโคอิ かっこいい人ですเป็นคนที่หล่อ หรือเราจะใช้ฮันซามุก็ได้เนาะฮันซามุต้องใส่นะเนาะเพราะว่าเป็น adjective นะฮันซามุนะฮิโตเดสเป็นคนที่หล่อก็ได้เช่นกันเนาะแล้วก็เป็นคนที่จริงจังด้วยใช่ไหมจริงจังแบบจริงจังกับงานอะไรจริงจังกับชีวิต ก็คำว่าจริงจังเนาะจะใช้คำว่ามาจิเมะอันนี้ก็เป็น adjective นะเหมือนกันค่ะ ก็เลยต้องใส่นะเข้าไปก่อนเนาะมาจิเมนะฮิโตเดสมาจิเมนะฮิโตเดสแล้วก็อย่างหนึ่งเนาะที่เห็นในอนิเมะเลยก็คือเป็นคนที่รักษาสัญญาเนาะคำว่ารักษาสัญญาก็คือยักโซคุโอมาโมรุนะคะยักโซคุโอมาโมรุฮิโตเดสอันเนี้ยอยากได้อะไรอยากให้กลับบ้านกี่โมง ก็จะพยายามทำภารกิจให้เสร็จแล้วก็กลับบ้านมาเนาะน่ารักมากเลยโอเคค่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ สุขสันต์วันพ่อละกันเนาะเราก็ได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ไวยากรณ์ขั้นต้นนะ ก็มาใช้ในการบอกอาชีพ แล้วก็บอกนิสัยของแต่ละคนนั้นได้นะคะ ก็ลองไปแต่งประโยคกันดูนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของอิจิบังนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย